สวัสดีครับผม หน่อง คนหาผึ้งครับ รอบเช้าครับผม วันนี้ก็ออกหาผึ้งหานี่เช่นเคยแหละครับผม มาดูต้นเดิมครับ ต้นที่เคยตีวันที่เขากู้มันนะครับ ยังมีแม่กินอยู่หลายตัวเลยครับผม มีให้ดูแม่ผึ้งนะครับ นี่ครับ ต้นพัก นี่ครับ แม่ผึ้งบินว่อนไปทั่วเลยครับ มีหลายตัวเลยครับ กำลังกินดอกครับผม วันนั้นผมก็ตีไปสองรังแล้วครับ ดูครับ แม่ยังเยอะอยู่เลยครับ แม่บินว่อนเต็มเลยครับ เนี่ยวันนั้นผมเดินเข้าป่ายูคาป่านี่ไปนะครับ ที่เขากู้มัน ไม่อยู่ตรงป่ายูคาพอดีเลยครับ สองรังครับ นี่ก็บินไป นี่ครับ บินข้ามหัวไปนี่ครับ ไปป่ากล้วยนี่ ไปโซนนี่ครับ โอ้ ผึ้งไม่มีรังเดียวจริงๆ มันมีสองรังจริงๆนะครับ มีหลายรังครับ เอาครับ เราไม่พาไปดูเนี่ยครับ ต้นป่ากล้วยตรงนี้นะครับ ตามทางนี่ไปครับ ผึ้งอยู่บินลัดไปนี่ นี่ทางนี้ คนนั้นผมไปนี่นะครับ นี่ผึ้งไปคนละทางครับ ไปตั้งป่านี่ ป่ายูคา เลยป่ายางนี่ไปป่ายูคาครับ ที่ผมได้สองรัง วันนี้มันไปนี่ครับ ไปเลียดทางไปนี่ครับ ไปนี่นะครับ เลยป่ากล้วยไปนี่ แต่ไม่รู้จะเป็นป่าอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตพาไปตามเลยครับผม เจอไอ้ถ่ายดูครับ ไม่เจอก็แวะไปตามวันใหม่ครับ ไปครับผม อ๋อ ผมไม่เห็นแล้วครับ รังไม่ใหญ่ครับผม อยู่เชยป่ากล้วยจริงๆเลยครับผม ให้ดูผึ้งครับ นี่ครับผม รบๆอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นไงจะผึ้งไม่จับหรอครับ รังไม่ใหญ่เท่าไรครับ นี่ครับ อยู่มกๆกันนี่นะครับผึ้ง อ่ะ ไป เดี๋ยวไปตามรังต่อไปเลยครับ ครับผม เรามาได้ลูกไก่ป่าครับ นี่ โอ้ น่ารักเลยครับผม ดูแม่ครับ ดูแม่ดู เดี๋ยวให้ดูแม่ครับ นะครับ แม่เดินอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ นะครับ แม่ไก่ป่าครับ นะครับ มีหลายตัวเลยครับ นะครับ วิ่ง โอ้ เดินอยู่ แข็งแรงลูกครับ นะครับผม นี่ครับ ลูกครับ อ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ สัญชาตญาณของสัตว์ครับ เขาจะห่วงลูกเขาครับ นี่ครับผม เดินมาหาแล้วครับ นี่ครับผม เห็นไหมครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ บินนะครับ จะวิ่งวนครับ ลูกเขาจะมีหลายตัวอยู่ครับ นะครับผม เห็นไหมครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะปล่อยเขาไปหาแม่เขาครับ อ่ะ ปล่อยไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ ครับแม่ครับ อ่ะ ไปต่อครับ ครับผม เข้ามาในป่าเลยครับ เป็นรังหนึ่งครับ โอ้ ผึ้งยังไม่เป็นนะครับผม จับ ยังเป็นใยอยู่ครับ เฮ้ย ให้ดูผึ้งเลยครับผม จับตรง เลี้ยงตัวดีอยู่ครับ แต่ว่า จักเป็นยังไงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเขย่าต้นให้ดูครับ นี่ครับ โอ้ ทิ้งไว้อีกจักอาทิตย์นะครับ นี่มาเอา อ่ะ เดี๋ยวไปหารังต่อไปนะครับ ครับผม <coughs> ตามตัวกินดอกทองอุไรครับ บินข้ามป่าอ้อยเข้ามาครับ ตามเจอรังแล้วครับ โอ้โห รังใหญ่กว่าจานนิดนึงครับผม ให้ดูครับ ดูครับผม ดูครับ มองเห็นหัวหน้าไหมครับ หัวหน้าปิดตาอยู่ครับ นี่ครับ จับค้อนอย่างใหญ่ครับ ดูรังครับ โอ้ ครับผม หาตามแม่ดอกทองอุไรครับ รังไม่ใหญ่ครับ อ่ะ มองเห็นหัวหน้าไหมครับ ผมจะปล่อยไว้ครับ เอาไว้เขาขยายเผ่าพันธุ์ต่อครับผม อ่ะครับผม จะปล่อยไว้ครับ รังนี่ อ่ะผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามด้วยครับ หน่อง คนหาผึ้งครับ คลิปนี้ไม่ได้ผึ้งนะครับ เห็นผึ้งอ่อนสองรังกับผึ้งน้อยรังหนึ่งครับ เดี๋ยวไว้อีกจัก 2 อาทิตย์ครับ จะไปตีครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ